สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราทำโจทย์ข้อสอบ SATMATH กันอีกนะคะเอ่อมีสมการมาให้เรานะ อันนี้ไม่มี choice นะสองคูณ x แล้วก็คูณ สาม x บวกห้า บวกด้วยสามคูณ สาม x บวกห้า เท่ากับ ax square บวก bx บวก c In the equation above a b and c are constants ก็คือ a b c เป็นค่าคงที่เป็นตัวเลขนะ If the equation is true for value of x, what is the value of b? ให้เราหาว่าถ้าเราหาค่าของออจัดรูปเนี่ยแล้วจะได้ b เป็นเลขอะไรนะคะ สังเกตดูแบบนี้ก็ได้นะว่า มีพหุนามชุดที่หนึ่งกับพหุนามชุดที่สอง ทั้งสองชุดนี้มีตัวที่ใช้ร่วมกันก็คือ สาม เอ็กซ์ บวกห้า หน้าตาเหมือนกันเราใช้วิธีการดึงตัวร่วม ดึง สาม เอ็กซ์ บวกห้า ออกมาได้เลย เขียนใหม่นะคะ ก็ตัวที่เหลือของพจน์แรก ก็คือ สอง เอ็กซ์ ตัวที่เหลือของพจน์หลังก็คือเลขสาม บวกกันระหว่างพจน์จะเท่ากับ ax square บวก bx บวก c นะคะ จากตรงนี้เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการคูณนะ เวลาคูณเราใช้แบบนี้เลย เอาตัวหน้าคูณตัวหน้า จับตัวหลังคูณตัวหลัง ตัวหลังก็จะได้เป็นห้าคูณสามใช่ไหม จับตัวหน้าคูณกันเป็น หก เอ็กซ์ square จับตัวหลังคูณกันได้ สิบห้า จากนั้นให้เราจับตัวที่อยู่ใกล้คูณใกล้ ไกลคูณไกล แล้วรวมกันนะ ใกล้คูณใกล้เป็น สิบ เอ็กซ์ ใช่ไหมคะ ไกลคูณไกลเป็น เก้า เอ็กซ์ รวมกันเป็น สิบเก้า เอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ ax square บวก bx บวก c ตอนนี้โจทย์ต้องการรู้ว่า b คือเลขอะไร b ก็คือ constant ที่อยู่หน้า x กำลังหนึ่ง ข้อนี้ตอบ b เท่ากับ สิบเก้า นะคะ